พูดคนปลูกคนมันหลายอยู่ได้ปลูกคนว่า
อืมครับ
หมากมันเป็นท่านแตก
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไม้สอยเอาครับ
เออหมากก็แตกมันหมากบ่ได้บ่แตกมันเลยพ่อตะกี้พอเก็บไว้อยู่มันไปทางไหนบ่เด้
โอ้ มาเจอต้นไม้นะครับ ต้น เขาเรียกต้นอะไรนะ ทองอุไรนะครับ ทองอุไรเนาะ
ความไร
มันออกดอกทั้งปีนะครับ แล้วก็เนี่ยผมเพิ่งมา เพิ่งรู้ว่ามันมีน้ำหวานเยอะนะครับ ดูนะครับ ผึ้งหลวงนะครับ มาตอมเต็มเลยเนี่ย โอ้ สวยมากเลยนะครับ ดอกเหลืองทั้งต้นเลยนะครับ อื้อหือ ดูผึ้งหลวงนะครับ ก็ ที่ผมว่ามัน มันมีน้ำหวานเยอะเนี่ย เพราะว่า ดูจากตัวผึ้งนะครับ ถ้าเขามาเก็บเกสรเนี่ย ถ้าผึ้งเขามาเก็บเกสรเนี่ย มันจะมีเกสรนะครับ ติดที่ขาหลังของ ของผึ้งนะครับ แต่นี่ไม่มีเกสรติดเลยนะครับ คือเขาเข้าไปกินน้ำหวานเลยนะครับ โอ้ น่าปลูกมากนะครับ แล้วเป็น เป็นต้นไม้ที่ออกดอกทั้งปีเลยนะครับ แล้วดอกเขาดกมากเนี่ย ผมว่าจะสอยเอาฝักเขาด้วยแหละ เห็นฝักแห้งอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้ ต้นก็สูงอยู่นะ สูงได้สักห้าเมตร สี่ห้าเมตรได้อยู่นะครับ โอ้ ดอกสวยมากเลยอะ อ่ะ ดูอีกสักรอบ โอ้ น้องผึ้งเยอะมากเลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ ดูสองตัวนี้ อยู่ติดถนนนะครับ เสียงรถดังหน่อย อือหือ นี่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  อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครหาพันธุ์มันได้ก็ควรจะเอามาปลูกหน่อยครับ อ่า หน่อยนะครับ ถ้าใครคิดจะเลี้ยงผึ้งอะเนาะ ใช้ได้เลยแหละ ดอกดกมากแล้วก็ออกทั้งปีเนาะ อ่ะ ดูตัวนี้อีกสักรอบหนึ่ง ไปไหนแล้วเลย เจอ เจอฝักแห้งเขาแล้วนะครับ นี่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 เพื่อน
อืม
เออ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 เนาะโอ้เอามาอีกเพื่อนเอามาอีก
แตกมันแตกแล้วมันแตกแล้ว
<laughs> ผมว่าจะเอาไปปลูกให้มันได้สักร้อยต้นนะครับที่สวนโอ้ชอบมากเลยอ่ะ อันนี้ดอกมันดกมากเลยนะครับ แล้วแบบเป็นพวงแบบสวยด้วยอ่ะ แล้วทรงต้นเขาก็ได้เนาะ เป็นพุ่มดีอ่ะ แล้วแบบโอ้โหผึ้งเต็มกระหึ่มเลย นี่นี่ตรงนี้เยอะเลยนะครับ หลายฝักเลยแหละ น้ำหวานล้วนๆเลยเนาะ ดอกไม้ชนิดนี้ โอ้โห เดี๋ยวผมถอยฉากให้ดูว่ามันมันสวยขนาดไหนเนาะ โอ้โห ดูดิ อือหือนะมีอุปกรณ์เสริมแล้วนะครับทีนี้ ขึ้นบันไดไปเอาละ
อืม
เอาถึงบ่เลยเพื่อน
โอ้ เทียบหรือบ้างเนี่ย
ค่อยๆเด็ดนะ <coughs> โอ้ดูพวงดอกเขานะครับ
โอ้ยดอกไม่ใช่ปากเล่นบ่
อือหือมีมีตัวมิ้มด้วย นี่โอ้หลากชนิดเลย ตัวมิ้มก็มากินแมลงภู่ก็มานะครับ แต่เนี้ยผมชอบสุดๆไอ้ตัวนี้แหละ ผึ้งหลวงเนี่ยแหละ โอ้โหตัวใหญ่มากเลย ไปไหนแล้ว นี่นี่นี่โอ้เขาเขาเข้าไปกินในดอกเลยเนาะ เนี่ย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 ดูนะครับอ๋อดูดูนี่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 เข้าไปแล้ว ไปแล้ว อืมนี่นี่นี่มาดอกนี้แหละมานี่เอาเอาเฮ้ยกวนไป <laughs> อ่ะได้มาแล้วนะครับ ฝักเขาเนาะเมล็ด มันน่าจะได้ ถึงอยู่เนาะได้สักร้อยอยู่แหละ จริงๆแล้วเขาตอนกิ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากได้เป็นเพาะเมล็ดนี่แหละ มันค่อยจะแข็งแรงดี <coughs> อ่าท่านไหนที่อยากได้ไม้ดอกนะครับ ที่มีน้ำหวานเยอะเลยแหละ แล้วก็ผึ้งชอบมากเลยนี่ก็ชนิดนี้นะครับ ต้นทองอุไรเนาะต้นทองอุไรนะครับ ก็ตามร้านพันไม้ร้านไม้ดอกไม้ประดับก็มีขายนะครับ ไม่แพงต้นละไม่แพงหรอกอือหืออ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งแกะเมล็ดเขาก่อน